ใช่ของเก่ามันก็ได้นู่นอยู่กลางมันตรงคลอง
อ่า ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นอ่าของอ่าเขาเรียกอะไรล่ะแบบว่ามันเริ่มพังแล้วก็เลยหยุดทำแต่จริงๆเขาต้องการทำสุด
อืม
แต่ว่าทีเนี้ยมันเกิดว่าเขื่อนตรงเนี้ยมันพัง
อืม
ไปก่อนแล้วก็เลย ไม่ได้ทำ
ก็คือต้องป้องกันดินไม่ให้สไลด์ลงไป
ผม
คืออย่างนี้ครับเขื่อนเก่าเนี่ยฮะ มันพังลงไปเวลาหน้าหน้าแล้งเนี่ย เขื่อนมันเคลื่อนพอเขื่อนมันเคลื่อนไปแล้วเนี่ยทำให้ตรงเนี้ยเป็นฟันหลอแล้วก็เป็นพื้นที่ต่ำ น้ำมันเนี่ยจะบ่าเข้ามาตรงนี้นะฮะก็ก็จะท่วมเข้าไปในสวนไร่นาแล้วก็จะไปท่วมถนนอะไรต่างๆถึงแม้ว่ารูเล็กๆนี่ก็จริงนะแต่เวลาน้ำผ่านเนี่ยค่อนข้างอันตรายเราก็เลย เอา ทำพนังกันดินไว้ชั่วคราวก่อน นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำนั้นบ่าเข้ามาข้างในแก้ไขให้ให้ชาวบ้านไปก่อนนะครับแล้วก็ เร็วๆนี้ก็จะทำเขื่อนที่ชำรุดเนี่ยฮะเราได้ทำโครงการไว้แล้วแต่เนื่องจากว่าตอนนี้หน้าน้ำน้ำมันมาเยอะเราก็เลย ทำเขื่อนกันดินไว้ ที่ พังเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าประตูน้ำใหญ่นะฮะประตูน้ำตรงนี้คลองสัมปทวนเนี่ยนะครับมันเป็นคลองรับน้ำจากอบตแหลมบัวอบตศรีมหาโพธิ์ อบตวัดละมุดเป็นคลองรับน้ำเวลาปล่อยน้ำมาเนี่ยฮะน้ำจะแรงมากแล้วมันก็มาเซาะเขื่อนเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาหน้าแล้งปุ๊บเนี่ยมันก็เซาะเซาะจนเขื่อนเราเคลื่อน นะเขื่อนก็เลยเคลื่อน ก็จากเดิมเนี่ยเราใช้เสาอยู่ประมาณ สิบเมตรนะฮะที่ทำเขื่อนเนี่ยเป็นมาตรฐานนะครับก็เลยต้องแก้ระบบใหม่ที่เราจะทำใหม่เนี่ย เสาเข็มน่าจะสิบสี่เมตร สิบสี่เมตรแล้วจะกดลงไปให้ลึกแล้วดึงสเตย์ให้มันถี่เข้า ครับเพราะว่าเป็นคลองรับน้ำอันตรายฮะเวลาหน้าแล้งเนี่ยน้ำจะแห้งคลองเห็นพื้นเลยนะครับ แต่เวลาหน้าน้ำเนี่ยจะมองไม่เห็นแต่ถ้าหน้าแล้งเนี่ยอันตราย